สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นมายากลนะครับ เป็นมายากลที่ฝึกมานานมากครับ พอสมควรจากสำนัก เจ้าหลินนะครับ หรือ ไซฟงนะครับ นะครับ อยู่ที่จังหวัดญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้
จังหวัดญี่ปุ่น
วันนี้นะครับจะมาเล่นมายากลนี้นะครับ ซึ่งเป็นมายากลที่ถือว่า
โอ้โหแม่งนะ จังหวัด
ยากพอสมควรนะครับ ซึ่ง มุเนี่ยคือเป็นกลที่ถ้าเราจะจบจากโรงเรียนไซฟงเนี่ย มันต้องเล่นกลนี้ให้ผ่านนะครับ ถึงจะผ่านได้นะเรามาจะเล่นกันเลยครับ เด็กๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่นะครับ ให้ ทำตามไปเลยนะครับ เพราะว่ากลนี้มันยากมากนะครับ ซึ่งแม้แต่เด็ก แม้แต่ผู้ใหญ่เนี่ย คนแก่ยังเล่นไม่ได้นะ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ
มึงฝึกมานานปานใดเท่าไหร่
ถ้าฝึกนะ ถามว่าฝึกใช่ไหมครับ ผมฝึกมา สี่เดือนเต็มๆ เพราะว่าผมอยู่โรงเรียนนี้หนึ่งปี ผมฝึกสี่เดือน กลนี้นะครับ กลนี้เป็นกลที่ยากมากอ่ะนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่มือนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ดูนะครับ นิ้วโป้งใช่ไหมครับ ผมจะทำให้นิ้วโป้งมันยุบไปนะครับ มันจะหายไปครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้